ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า เมื่อได้พบกันแล้วรู้จักกันแล้วกับฮวงจุ้ยนับว่ามีวาสนา จึงไม่ควรปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างน่าเสียดาย อาจารย์หม่าได้กล่าวไว้ว่าอยากให้ลูกศิษย์ทุกคนได้มีความมั่งคั่งร่ำรวยรุ่งเรือง เพื่อที่จะเกิดมาแล้วไม่เสียชาติเกิด
จะเอาตรงไหนทำฮวงจุ้ย
ไม่ได้เรียนมาก่อนเลย
เสียโอกาสไปเยอะคือสองคนพ่อแม่รวมกันเป็นสองห้าแปดแต่ว่าเป็นงูพ่อเป็นงูแต่ก็ยังดีแม่เป็นหนูใช่ไหม
ค่ะ จริง
อืมแต่ว่าแปดจริงไม่ได้นำสองห้านำพ่อมีอาการป่วยประจำตัวไหม
ไม่มีครับ
แข็งแรงดี
ครับ
แต่ไอแคกๆเหมือน
มีแฮมแฮม
แย่ๆแห้มๆตลอด
มันมีมีอย่างเดียวที่ว่ามันมีเสมหะที่คอ
นานมากเลยมัน ไปเอ็กซเรย์อะไรก็ไม่มีอะไร
อย่างอื่นไม่มี
เป็นบ่อยไหม
อะไรครับ
เป็นบ่อยไหม
เป็นมานานมากแล้ว
เป็นทุกวันครับ
มันก็เป็นทุกวัน
ไม่ได้ลงมานี่เลย มาตั้งเรา
แล้วจะเจริญ
ที่ถามเพราะว่าบ้านสามคนสอง
ค่ะ บ้านสามคนสองน่าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
เช็คดูก่อนไง
เขาแข็งแรงมากเดินขึ้นหลายชั้นเลย
อืม
เช็คว่าคุณพ่อมีปัญหาไหมแต่ว่าโถชักโครกแทงคุณแม่ค่ะ
อืม
โถแทงทั้งสองโถเลย
แทงหัว
ใช่ค่ะน่าจะป่วยมากกว่า
ยังทนได้เพราะเป็นแปดในระดับหนึ่งแต่ว่าหลังหลังตรุษจีนหกเจ็ดเนี่ย จะให้ทำอะไร
อืม
หาชาวบ้าน
อ่าชาวบ้าน
แม่เขาเขียนเอาไว้แล้วล่ะ ต้องการให้มี รายได้เพิ่มขึ้นมันก็เพิ่มอยู่แล้วล่ะ มันก็ไปไปได้แต่ว่าถ้าเทียบกับตามดวงที่ เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องได้มากกว่านี้เยอะ
ครับ
ก็ถ้าอย่างนั้นก็
อาจจะรู้สึกมันบางอย่างควรจะได้มันรู้สึกติดขัดครับไม่ได้
ก็ มันทั้งโดย เอ่อกับสภาพของ ของ ของการอยู่อาศัยของการใช้สถานที่มันก็ทำให้เราได้ลดไป ลดน้อยไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
โดยปกติถ้าร้อยหนึ่งเราได้อย่างมากก็ ห้าสิบ
ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้เต็มที่ แต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นปกติเพราะว่า เราไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ลิมิต ของเราอยู่ที่ไหน
ครับ
จะต้องแก้ยังไง
ต้องแก้ยังไงแก้ยากมาก
ถ้าอย่างนี้ต้อง
ไม่ใช่ยากธรรมดาโคตรยากเลย เพราะว่าเราตั้งรับถนนยังดีว่ามันเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเหล็ก อะไหล่ โลหะเป็นหลัก
ครับ
เพราะนั้นมันก็อยู่ในสภาพที่พอทนได้ แต่ว่ามันเสียโอกาส แล้วคนเป็นสองห้าแปดด้วยจริงๆนะยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ต้องรวยมาก
ต้องรวยรวยมากๆเลย
นี่มีวัวหกด้วย
อาจารย์มีลูกศิษย์ ขายอะไรเนี่ย
ครับ
อืม เขาน่าจะ เป็นหมื่นล้าน
ครับ เยอะมากเลยครับ
<laughs> ก็เขาไม่ต้องมีหน้าร้านเลยเขามีแต่ มีแต่ ที่คนมายื่นซื้อของ นะแล้วก็ run number แล้วก็ไปนั่งรอ ไม่ต้องมีสินค้าไม่ต้องมีอะไรเรียงอย่างนี้เลยข้างหน้านี่มีแต่เคาน์เตอร์ที่รับเฉยๆคิวยาวแน่น
แต่นั่นคือบ้านที่เป็นเสือโคร่งใช่ไหมคะ
เป็นเสือโคร่ง
อย่างนี้ก็ขอคำแนะนำอาจารย์ว่า
แต่นี่บ้าน บ้านนี้หลังตันก้นตันบ้านนี้ก้นตัน
อืม
แต่ว่าทิศทางที่พลังมาที่โดนแทงนี่เป็นทิศทางตก
ถึงว่าบ้านนี้มันไม่ดีใช่ไหมครับตำแหน่งมันไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดี
โอเคโอเค ครับเดี๋ยวนี้
นอกจากตั้งรับถนนแล้วยังต้องตั้งรับช่องลมด้วย
อันนี้
ปิดเสียงมาครับปิดเสียง
อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีที่ ที่เขาถอยพื้นที่เข้ามาเป็นโล่งๆนี้ค่ะอาจารย์ ช่วยรับปะทะนะคะ
คือสีสีที่ใช้เนี่ยมัน มันไม่เข้ากับบ้าน
สีโถงหน้า
เออนี่แหละเขาเขาใช้สีเหลืองเป็นหลักเนี่ย
ค่ะ
ข้างๆนี่ก็เหลืองหมดแล้วก็เท่ากับแบบเป็นอาคารเหลืองแล้วว่างั้นเถอะ แต่บ้านนี้มันเป็นธาตุไม้
สีตัวบ้านเป็นธาตุดิน
สีที่
เออ
สีที่เหมาะคือสีอะไรคะ
มันต้องคิดต้องคิดหลายอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน อันนี้บอกบอก
ใช่ไหม
โอเคโอเค
บอกทุกอย่างก่อนนะคะ
ค่ะ
มันขัดมันขัดแย้งตรงนี้ก็เป็นอีกอย่างนึงที่ทำทำให้มันได้น้อยไป
ปกติบ้านกับที่ทำงานอ่ะมันไม่ควรอยู่ด้วยกัน
แต่ว่า ถึงจะขัดแย้ง มันก็ตั้งรับสอนพิฆาต ดินรับสอนพิฆาต
โอเค มันก็เลยช่วยช่วยในการบรรเทาที่ค่า
ช่วยบรรเทา บรรเทาพิฆาตถนน
อืมบรรเทาพิฆาตด้วยแล้วก็ ก็ช่วยธาตุโลหะแต่แต่ทิศทางมันไม่โอเคไง
เรามา เรามาช่วยกันคิดแล้ว
คือถ้าทิศทางเป็น W ข้างหลัง มันก็ เสริมแต่นี่มันกลายเป็นพิฆาต อืม แล้วยังอายุของตึกตึกอีกมัน
หมดอายุไปแล้วกี่ปี
หมดอายุแล้ว แล้วเนี่ยที่มันน้อยหายไปห้าสิบก็เพราะว่าทั้งอยู่ทั้งทำ
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็ยังเป็นที่ก็เนี่ยเหมือนธุรกิจ ทั่วๆไปส่วนใหญ่ก็คือเก็บสต็อก พอเก็บสต็อกปั๊บมันเป็นหยิน นี่ก็คือที่ที่หายไป แต่ที่อยู่ได้ถึงทุกวันนี้ โดยเฉพาะเนี่ยในในตั้งแต่ สี่เจ็ด สิบแปดสิบเก้าปีอ่ะ มันอยู่ได้เพราะว่าสองห้าแปด
สองแปดสอง
หมายถึงว่าคุณแม่เนี่ยเป็น
ดวงคุณพ่อคุณแม่ดวงดีมาก
ฮวงจุ้ยแปดคุณพ่อเป็นฮวงจุ้ยสองแต่
อืม แล้วก็ยังมี
ลูกวัวหก
ลูกวัวหกอีก
อืมโอเค
มันก็เลย ไปได้ แต่ว่านั่นน่ะถูกหักล้างไปเยอะไง ซึ่งพอเข้ายุคเก้า พอเข้ายุคเก้า ไอ้วัวหกเนี่ย มันจะกลายเป็นหกเก้า ตอนนี้มันเป็นหกแปด ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เขาเป็นเถาจู โดยเวลา แต่ต่อไปเนี่ย
มรณะเจ็ดสอง
<laughs> เป็นมรณะ
หกเก้าหกเจ็ด
หกเก้า
เออ
เออเป็นมรณะไง มันก็จะจะผิดกันไปไง
พลังคนที่จะช่วยพยุงก็คือจะ drop ไปทั้งหมด
อืม คือถ้าไม่มีแม่ไม่ไม่มีแม่เป็นแปดนะถ้าไม่มีแม่เป็นแปดนี่ก็ ผ่านมาไม่ได้ แต่นี่ที่ผ่านมาได้เนี่ย ถือว่า โชคดีอะ แต่เวลาพอมันเปลี่ยนพอเวลามันเปลี่ยนแล้วเนี่ย คือถ้าแม่เป็นแม่เป็นสมมุติแม่เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำ เข้าสู่ยุคเก้ามันก็ยัง ถูถ่ายได้เพราะว่ามันเป็นแปดเก้า เวลาเวลาให้กับคน พลังเวลาให้กับคน เข้าใจไหม
ค่ะ
มันจะเป็นดิน ไฟให้โลไฟให้ดิน แต่ของพ่อเนี่ยจะเป็นไฟเผาดินแห้ง ซึ่งสิ่งที่จะต้องกังวลไม่ใช่แค่เรื่องว่าเนี่ยเรื่องรายได้แต่อันนี้พูดแบบตรงๆนะ แล้วไปอธิบายแล้วกัน ต้องดูแลสุขภาพให้ดี พ่อ เพราะว่าเป็นสองห้าด้วยพอเก้าเข้ามาปั๊บมันเร่ง เป็นสองจากห้า เนี่ยอันนี้คือ ข้อวินิจฉัยเดี๋ยวนี้พูดถึงการแก้ แก้ยากมาก <laughs> แก้ยากมาก เอ่อทางด้านฝั่งมังกรเป็นช่องลม เนี่ยถนนด้านข้าง อืม คืบตึก ตั้งรับสอนพิฆาต
แล้วก็ถนน มันไม่มีแสงสองข้างด้วย มีแสง
แล้วก็เนี่ยวิธีการในการบริหารจัดการพื้นที่ภายในเนี่ย มัน บล็อกหมด
พูดถึง ทิศตะวันออกตะวันตก ยาวกว่าทิศเหนือใต้ด้วย
ไม่ ใกล้เคียง
แต่มันไม่มีแสงเหนือใต้เลยนะ
อ่า แต่ว่าเหนือใต้เนี่ยดันเป็นผนังหมด นะ เหนือใต้เป็นผนังเข้าใจป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะจริงๆมันมันจะต้องเป็นทางมาของ
ทางมาของพลัง
พลัง
อืม
แต่นี้กลายเป็นตะวันออกตะวันตกเป็นเป็นทางมาของพลัง
เราขอฮวงจุ้ยจังหวัดครับ
เนี่ยนี่อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง มันก็เลยทำให้ ที่ตรงนี้มัน
ครับไปดูในเพจรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับ
มันน้อยไป แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเวลายืนอยู่ที่ข้างหน้าเนี่ย
ด้านบน ไปดูเพจ ไปดูเพจรีสอร์ทฮวงจุ้ยมีเบอร์ติดต่อครับ
มังกรต่ำกว่าเสือ
อืม
ตึกที่สร้าง
รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา
ค่ะ
อพาร์ตเมนต์
ฝั่งเสือสูง
ฝั่งเสือสูงกว่า มากเลย
รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาครับ
เพราะนั้นทำไงก็ตามเนี่ยกำไรมันไม่ได้ มันไม่เยอะ หักแล้วก็ ก็เสียโอกาสไป แล้วอีกอย่างพอไม่ได้เรียน เนี่ยความยากมันก็เลย <laughs> ยิ่งยากใหญ่เลยเพราะว่ามันเป็นมันไม่มีพื้นที่ที่จะ ทำฮวงจุ้ย และห้องก็ฟิก ไปอยู่โซนหน้าหมดเลย ห้องอยู่โซนหน้าหมดเลย ซึ่งเท่ากับ จะตะวันออกตะวันตกก็ไม่รู้ว่าโดน โดนบังคับอ่ะ ที่มันไม่มีบริหาร
โชคดีที่ข้างหน้าเป็นตะวันตกแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นตะวันตก
โชคดีที่ตะวันตกอืม
ลูกก็เป็นตะวันตก
อืม ก็อาศัยโชคอย่างเดียวแต่แต่เวลา
ใช่ค่ะ
คือตอนเนี้ยไม่ใช่ว่าเป็นข้ออ้างเรื่องเวลานะแต่ว่ามันเป็นถ้าคนเรียนจะรู้ว่ามันใช่ เออมันใกล้แล้ว พระอาทิตย์ตกจะค่ำแล้ว ถ้าถ้าไม่นับตัวนี้เป็นปัจจัยไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่ไม่ใช่มีเวลา
คือคือหมายความว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี่มันเป็นยุคแปดค่ะ พอถึงหกเจ็ดพอถึงปีหกเจ็ดกุมภาเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากยุคแปดเป็นยุคเก้าละ พอมันเป็นยุคเก้าเนี่ยทิศทางพลังมันจะคนละคนละอย่างกัน คนที่จะรุ่งเรืองกับคนที่จะไม่รุ่งเรืองมันก็จะเป็นคนละแบบนะคะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยใช้เบนซินแต่ต่อไปมันจะเป็นดีเซล
อันนี้เปรียบเทียบ
ออกเทนมันไม่เหมือนกัน นะมันหนืดกว่ามันช้ากว่ามันต้องเปลี่ยนหลายๆอย่างเพื่อที่จะ อยู่กับมัน
เรื่องยุคอะไรงี้ได้ฟังมาจากเฮียอาเหมือนกันครับ
อ่าเนี่ยเวลาเนี้ยมันมันเปลี่ยนไง
ครับ
แล้วคนเนี่ย ครอบครัวคุณเนี่ยที่เนี่ยมันรุ่งในแปด
ยุคแปด
แต่ไม่รุ่งในเก้า
ครับ
เพราะว่า พ่อเนี่ยเป็นหลัก อย่างที่ตะกี้บอกถ้าแม่เป็นหลักจะเป็นแปดเก้าแต่ถ้าพ่อเป็นหลักพ่อจะเป็นสองเก้า แล้วไม่ใช่สองเก้าปกติมันเป็นสองห้าเก้า ต้องเซฟเรตตัวนี้ก่อน ถามว่ารุนแรงไหมยังไม่ถึงกับรุนแรงเพราะเขายังเป็นสองห้าแปดเดิมแต่ว่าเวลา
ค่ะ
separate แต่ละคนในยุคอ่ะ คนหนึ่งเป็นแปดเก้า ใช่ไหมคนหนึ่งเป็นสองอ่าสองห้าเก้ามันต่างกันถ้าในปัจจุบันเนี่ยคนหนึ่งเป็นสองห้าแปด อีกคนหนึ่งเป็นแปดแปด
แปดแปด
เห็นไหมต้นทุนมันเปลี่ยนไปในเวลาที่เปลี่ยน ซึ่ง ไอ้ที่แก้ยากยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยเพราะคนรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เป้าที่ที่บอกไว้เนี่ย มันจะไปยากขึ้น มันจะได้แบบประมาณทรงๆเนี่ยตอนนี้มันมันมันแทบจะเรียกว่าพีคแล้วแหละ
ครับ
อืม peak ของมันคือประมาณเนี้ย volume capacity มันมันแค่นี้ มันจะดันไม่ไปแล้ว เพราะว่าถูกหักล้างไปเนี่ยจากทั้งตึกทั้งสภาพแวดล้อมทั้งเนี่ยช่องถนน อย่างเงี้ย อืม เพราะนั้นยากมาก เนี่ยอันนี้อันนี้ยากมาก ซึ่ง มันไม่มีที่จะแก้ด้วย อ่ะอย่างข้างล่างเนี่ย อ่ะสมมติสมมตินะ ถ้าจะติดพัดบนช่างจะติดตรงไหน <laughs> ถ้าจะทำเหมือนช่างจะทำตรงไหน อ่ะ
คุณพ่อคุณสองต้องติดเป็นแปด
จะประสานเหมือนช่างนี่จะประสานได้ไง ถ้าเหมือนช่างประสานไม่ได้มันไม่มีแรง มันก็จะได้แค่พอพอผ่านพอไปได้ดีกว่าชาวบ้านหน่อยแต่แต่มันก็ มันไม่ใช่ระดับอย่างที่เราเราเราอยากจะทำเพราะเราทำเราก็ทำให้มัน สร้างแต่เราก็สร้างแต่ มหาเศรษฐีอ่ะ เราไม่สร้างแบบ ชาวบ้านทั่วไปเงี้ย พูดถึงว่าถ้าทำแบบทั่วไปเนี่ย มันไม่คุ้ม ไม่คุ้มกับการเสียเวลาที่จะมา คนที่จะอยู่จะนะมันไม่ได้แตกต่าง
แต่จริงๆคุณพ่อคุณแม่มีบ้านหลังหนึ่งแต่ว่าไม่เคยไปอยู่เลยใช่ไหมคะ อยู่ที่นี่ตลอด
อยู่ที่ไหน
บ้านบ้านในหมู่บ้านใช่ไหมคะแม่
ในหมู่บ้านค่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้
คงไม่เท่าไหร่
แถวกาญจนาภิเษก พูดชื่อหมู่บ้านเราก็จะคิดสภาพบ้านออกเลย
บ้านยุคอะไร บ้านยุคแปดออก
บ้านนันทวันน่าจะยุคแปด
แล้วดาวข้างในก็เปลี่ยนไม่ได้แม่ติดล็อกการเงิน
ใช่ค่ะแปดติดล็อกการเงิน
ลูกชายคนเล็กก็ ติดล็อกชีวิต ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆอยู่ที่ที่ผ่อน
กำลังจะแต่งงานกำลังจะย้ายไปอยู่คอนโดละ
ดีแล้ว
ค่ะ
ซื้อแล้วยังคอนโด
เอ่อกำลังจะซื้อครับ
มัดจำไปแล้ว
เฮ้ย
ไปดูก่อนไปดูก่อนดีกว่า
ถ้าจำเป็นจะต้องอยู่เลือกให้มัน
ทำเพชรได้
ถูกต้องดีกว่า
กระต่ายสี
ใช้ใช้คอนโดเป็น เป็นเคล็ดฮวงจุ้ยช่วยเสริมชีวิตดีกว่า
ครับ
อย่าซื้อแล้วแบบ
ไม่ดี
ไม่ช่วย
ครับ
เป็นกระต่ายสี่
เสือ
คือแปดนะ
ไม่ได้
เออถือได้ไหม
เขาต้องหา
องศาพิเศษ
เขาต้องหา ไม่เหอทูบสี่เก้า
สี่เก้า
อืม
เผลอทู่สี่เก้า
อืม แต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องมี น้ำ
น้ำ น้ำหน้านะคะ
อืม
ว่าแต่
คือคือเขาจะได้เขาจะเขาจะได้เป็นบ้านเหมือนช่างบ้านจอหวน
ค่ะ
ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเผื่อมันวัดจากไทฉีไปแล้วเนี่ยแล้วมัน มีน้ำใน เอส อี
น้ำหน้าหรือใน
มันจะช่วยมากขึ้น
ค่ะ
เฟิร์นเฟิร์นก็สี่ใช่ไหมจริง
แต่ว่า อาจารย์คะ
แปดอะแปดเป็นสี่
เผื่อทู่
เฟิร์นก็สี่
เผื่อทู่สี่เก้าเนี่ยอาจารย์ให้เป็นบ้านอาคารยุคแปดหรืออาคารยุคเก้าคะ
ยุคแปดสิ
อาคารยุคแปด
ก็อาคารยุคแปดโดยเวลาพอผ่านไปเข้าเก้ามันยังข้ามได้ไงโดยอาศัยน้ำ
อ๋อ ครับผม สี่เก้า แต่ที่น้องไปดูนี่สุขุมวิทเจ็ดเปล่าสุขุมวิทอ่ะ
น่าจะใช่เพราะว่ามันเก่า
คันเก่าๆยังไม่ซื้อนะโอเค
สุขุมวิทสามเก้า ไม่น่าจะมีน้ำด้วย
สุขุมวิทไม่น่ามี
ค่ะ
สุขุมวิทมองไม่ค่อยเห็นน้ำ
ตรงนี้ไม่น่า ไม่เห็น
เออ
งั้นงั้นเท่ากับว่าอันนี้เป็นบ้านม้านะคะอาจารย์บ้านม้านะคะ
บ้านม้าไงถ้าเผื่อถ้าเผื่อมันมีน้ำมันจะได้อยู่ข้ามไง
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีน้ำทั้งทางทิศเหนือและมีน้ำทั้งทางทิศ เอส อี จะดีมาก
ไม่โดยชาร์ตมันต้องมีน้ำอยู่แล้วไง
ใช่ค่ะอาจารย์ แต่ว่า บ้านใต้นี่มันแปดแปดอยู่ข้างหลังไม่ใช่ บ้านใต้แปดแปดอยู่ข้างหลังนะคะ
ไม่มีนั่นมันนี่มันแปดแปดนี่มันยุคแปดเราจะเอา
เอายุคเก้า
อ๋อแต่โอเค
พอยุคเก้าเราต้องใช้
เดินดาวยุคเก้า ถ้ายุคเก้าเดินดาวยุคเก้า
โอ้ต้องเดินซะหน่อยละ
อ่าต้องเดินซะ เงื่อนไขเยอะเหลือเกิน
พี่ครับพี่ซื้อคอนโดไว้อีกหลังหนึ่งด้วยครับ
ใช่
เออคุณแม่
มีอีก
ต้องดูอ่ะ
ต้องดูใช่ไหม
เออมันต้องดูแล้วมันต้องมันต้องอยู่สูงกว่าสิบห้าชั้น
แต่ว่ายังไม่
ก็ต้องสร้างหลังปีสี่เจ็ด
ผมว่า เพิ่งสร้างยังไม่เสร็จเลย
ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย แล้วก็ต้องมีหน้าต่างในองศาที่จะบอกให้ด้วย แต่อันนั้นไม่ได้ไปยึดถืออะไรแต่แค่เล่าเขาเล่าเฉย
อ๋อ
อ๋อถ้าสองคนเขาก็หาคอนโดบ้านบัวนะ
อืมวัว
บัว
ส่วนลูกชายคนโตหรือว่าคุณแม่
คุณแม่
ได้ทั้งบ้านเลย
คุณแม่
คุณแม่คุณพ่อ ลูกก็ได้
ได้ทั้งบ้านเลยคอนโด
เพราะลูกก็เป็นวัว
คุณแม่คุณพ่อ
งูหนูวัว
งูหนูวัว
อยู่บ้านวัวได้
วัวอันดับ วัวอันดับหนึ่ง
ก็คือ อย่างอย่างน้อยที่สุดเนี่ย พ่อเนี่ยรักษาความเป็นสองห้าแปดต่อไป โดยเปลี่ยนแทร่ตัวเอง มันก็จะเป็นสองห้าแปดตลอดกาล ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาจะไม่เปลี่ยนไปเป็นสองห้าเก้า พอเข้าใจไหม
ครับเข้าใจครับ
อ่ะ มันจะเป็นสองห้าแปดซึ่งสองห้าแปดเนี่ย ถ้าเทียบกันเนี่ยดาวสามตัวเนี่ยคือเจ้าแห่งแผ่นดินหรือจักรพรรดิ
ครับ
นะจะเป็นในลักษณะนั้นนะแต่ว่าเนี่ยในอีกปีกว่าๆมันหมดแล้ว
ครับ
มันจะ drop ทีนี้ไอ้ที่ห่วงเนี่ยก็มาอีกเหมือนวันก่อนที่ห่วงไอ้ไอ้ลูกเขาอะ
อ่าที่
อ๋อค่ะบ้านนั้น
เออ
ซึมเศร้า
ก็คือ ห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องอายุ แล้วก็รวมทั้งการงานด้วย ถ้ายังไม่ถ้ายังไม่วางมือก็หรือ วางก็ตามนะ เรื่องความแข็งแรงเรื่องอายุเรื่องความสุขเนี่ยมันจะสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเปลี่ยนแทร่ เขาก็จะเปลี่ยน เป็นตลอดกาล
ครับ
พอเขาเข้ายุคเก้ามันจะเป็นสองห้าแปดเก้าแล้วมันจะคนละเรื่องกัน เพราะถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยสองห้าแปดมันดีตอนนี้ แต่พอเข้าสู่ยุคเก้าครับ มัน
ไม่ดี
ไม่ดีเลย มันจะเป็นคนละเรื่องกัน มันก็จะเป็น สิ่งที่จะนำมาสู่ คุณสองคน
ครับ
แทร่คุณจะเปลี่ยนไปด้วยเพราะโดยสายเลือด เห็นไหม แต่ว่าแม่ไม่ได้ แต่ว่าแม่ไม่ซีเรียส เพราะว่า
แม่แปด
เข้าสู่ยุคเก้าเก้าก็ยัง อันนี้แล้วแต่คิดไงถ้าถ้าเรามองว่าเราเราเราแก้แบบจำกัดวงแก้พ่อคนเดียว
ไม่
แค่พ่อคนเดียว
ได้สามรวมเป็นสามคน
ใช่
แต่แม่เนี่ยยังลอยตัวอยู่ยังไปได้เรื่อยๆ เห็นไหม
แต่ป้าทำคนเดียว
อืม แต่ถ้าสมมติ แม่แม่บอกเฮ้ยแล้วฉันก็จะเอาแข็งแรงด้วยฉันจะเอารวยด้วยอ่าสมมติแม่ทำลูกได้สองดอก
เอาด้วย
เปลี่ยนแค่เหรอ
นะเป็นเขาก็จะเป็นหกแปด
นะ
เขาจะเป็นสี่แปดในยุคเก้า
อืม
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้า
แต่แท้ทุกวันนี้เปลี่ยนก็ไม่มี
ไม่ใช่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 
ใช่ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นอันนี้
เอาไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่อัน
ขอโทษ
หมายถึง
อันนี้ไม่ใช่
ในฮ่องกงเปลี่ยนพลังตัว
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
เขาเรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยน
แต่ไม่เข้าใจ
ไม่ได้เกี่ยวกับนามสกุลเลย
ชะตาชีวิตใหม่
ชีวิต
ไม่ค่ะไม่ได้เกี่ยวกับ
อ๋อ
เปลี่ยนพลังชีวิต
นามสกุล คือ
เปลี่ยนพลังชีวิตใหม่
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าสมมุติเปลี่ยน มองกลับมาตรงนี้
แปดสาม
มันดีขึ้นทั้งแผง ในระดับหนึ่งโดยยังไม่ได้แก้นะ เพราะว่ามีพลังแล้ว มีพลัง ยังไม่ได้แก้
ครับ
ซึ่งที่เนี่ยอย่างที่บอกว่ามัน แก้ยากอีกตรงที่ที่มันถูกบล็อกหมด
ถูกจำกัดแล้ว
มีอยู่ทางเดียวก็คืออัดพลังที่หายไป
ครับ
เพราะว่าที่เนี่ยพลังมาถึงประตูมาถึงข้างหน้าเนี่ยหายไปห้าสิบ <laughs> เราเราจะอัดเข้ามาอ่ะอัดร้อยหนึ่ง นี่เท่ากับร้อยหนึ่งถ้าว่ามาอยู่ที่หน้าประตูเป็นร้อยห้าสิบเพราะอย่างนั้นยังไงก็ตามถึงเสียหายมันก็ยังขยับ และถ้าเล่นตามที่แนะนำมาก็คือออกไปนอนข้างนอก อ่ะโดยเฉพาะบ้านที่แนะนำ อันเนี้ย เฮงๆซวยๆห้าร้อยถึงพันล้านได้
ครับ
ไม่งั้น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 มันมันไม่มามันก็จะหนืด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 
ครับ
ขยับสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่ไปไหน เนี่ยอันนี้คือแผนแผนในการจะจะทำเป็น step step ว่าเราจะเลือกอันไหนจะทำอันไหน
แก้ได้หลายอย่าง
อาจารย์
มันมันไม่ไม่มานั่งจุกจิกติดนู่นติดนี่ติดนั่นเพราะว่าที่นี่ทำไม่ได้เลย
ครับ
เนี่ยฝามันไม่พร้อม
ใช่
ไม่มีแสง
อยู่ใต้ห้องน้ำนั่งใต้ห้องน้ำก็ไม่ได้อยู่บนห้องน้ำก็ไม่ได้
ครับ อืม
เปิ้ลมองมองภาพออกแล้วใช่ไหม
ออก
เออเห็นไหมว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการแก้ฮวงจุ้ยแบบ แบบจิ๊ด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 แต่แก้แบบแก้แบบทีเดียวยิงเปี้ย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 งยกแผงเลย
ยั่งยืน ยัง แก้แบบยั่งยืน
เปลี่ยนระบบ
ยั่งยืนด้วย
ครับ
ชั่วลูกชั่วหลาน
โอเค
ครับ